ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม ผมเนี่ยแหละไม่มีใครแล้ว ผม Sugim Channel งั้นผมก็ขอโทษด้วยนะคะที่ว่าไม่ได้ cast เกมมาหลายวัน ไม่ทำอะไรเลย ผมเป็นคนที่เลวมาก ก็แค่เดินไปเดินมาไม่มีอะไรทางนั้น ก็ไม่โอ้โห ผมนี่บ้าไปแรงเลย ไปแบบแบบไปไปแบบแบบไปไปแบบแบบไปไปแบบแป๊บ รู้ไหมมาผมร้องเพลงนี้ คุณน่าจะรู้ว่าเพลงอะไร ก็ อุ้ยเอาแล้วจุ้ยผมจะฟังมันเมื่อถ้าเต้นมันสนุกดีครับ เออ พูดพูดเรื่องนี้กันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาเล่น เล่น ให้ผู้ชมเล่นด้วยนะครับ ถ้าใครมึนใครไม่มึนก็บอกผมด้วยนะครับ ก็มึนภาคไหนที่สุดก็บอกมาด้วยนะครับ ก็เกมเนี้ย อาบุตุตุตัว แอนนามา ปะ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 ตะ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 ปะปะปะเออจะ ใครวะน่ะ ใครไปแล้ว
แล้วยี่พบกับผมครับ
เฮ้ยน้องศึกเอ้ยออกไป ก็เดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะเอาไม่ต้องรอแล้วรอเสร็จก่อนแล้วกันแล้วค่ะมาค่ะกันเพราะว่า
เอานั่นทางนี้ตรงนี้
เงียบ
ดูที
ก็ ถึงแล้วนะครับ มันมีหลายภาพมาก เออแซยังก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ประมาณยี่สิบภาพนะครับ ผมจะเอาภาพ เดี๋ยวภาพแรกก่อนแล้วกัน โอ้ มึนดีเหลือเกินนะเนี่ยเราเนี่ย มาจองกลางของภาพครัวไว้ ใครมึนบอกผมด้วยนะครับภาพที่หนึ่ง
โอ้เหมือนมาก
เงียบไป โอ้ ผมเริ่มมึนแล้ว มันเดินดูดเลย เออมันเดินดูดแล้วเว้ย ไม่ใช่แล้วครับคุณผู้ชมอ่ะดูไว้เลย
นี่ผีผีโผล่หน้ามา
ภาพนี้ก็ไม่ค่อยมึนเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมว่าไหม เอ๊ะกดผิด ให้ไปสอง แม่มันไม่เป็นสองกากมากเลยครับพ่อ เออกากโคตรพ่อโคตรแม่กากเลย โอ้มันก็กากอีกแหละนะถ้าอยากเล่นก็ไปโหลดดู มันก็กากอยู่ดีอะ ถ้าหมุนเร็วกว่านี้ต้องดี โอ้โห ดูดิ โอ้ เบียร์มาดูรูปนี้สิ เออโคตรเสียมิติเลย
ดูนานยังเนี่ย
เอออันที่สามอันที่ห้ามั้งอันที่ห้า
อันแรกใช่ไหม
เออใครตดวะเนี่ย เออใครตดเนี่ย ใครตดโอ้ยกินถึงเลยขอโทษครับคุณผู้ชมโอ้โหทนไม่ไหวเออรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพที่น่าจะมึนที่สุดนะเพราะผมยังมึนอยู่ตอนนี้ คนดูเป็นนะแล้วคุณก็ต้องไปดูที่หลังมือของตัวเองนะครับ ในหลังมือตัวเองกันรูปดอกนี่หลังมือของผมกันรูปดอกไม้ไปครับพี่ดูดิดูดิไม่เป็นดอกไม้แล้วเราเล่น มันน่าขำตรงไหนวะอ๋ออ๋ออ๋อ ตะกี้ดูภาพไหนวะ
ภาพนี้
ภาพนี้ภาพนี้สึกดูภาพนี้น่าไง ก็อันนี้ โอ้กระโหลกกระโหลกกัด โอ้สามมิติจริงๆเลยนี่คืออะไรตรงกลางนะ เอ๊ะ มันพันที่สามมิติแม่มันก็กระโหลกอยู่ดีแต่มันก็สวยดีรูปเนี่ยกระโหลก ฮอลลีว่ากีเหมือนมีตัวหายตรงกลางไม่รู้มันกระโผล่แล้วเอ๊ะ ก็อันนี้ล่ะกระโหลกอีกละ อะไรแค่จราจรติดขัดนิดหน่อยโอ้
คือน้ำเอง
คือน้ำบ้านบิยาดิ
ที่ประตูปิดเอง
แอนแอนคือสุ
แค่ลมไง
เออลูกกวาดเออคนสูงลงไปแล้วแล้วแล้ว คลิปนี้มันเป็นคลิปที่กากเลยกูว่าไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาในปากกูแล้วโว้ย
เฮ้ย
มึนมากเลย อันนี้ล่ะ กระโหลกอีกละ นี่ล่ะ เออพันนี้รู้สึกว่าทำให้ตาลาย โอ้ยตาลาย อะไรอ่ะกลมๆหมุนๆอะไรอ่ะ เออพันนี้ใช้ได้อยู่ เอตะกี้ พ่อนี้ก็กล่าวเหมือนกันนะท่านน่ะ ตึดึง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 
แม่
ดึงดึง ตึดึ ไม่ใช่ละ ก็ มีทั้งหมด อ๋อไม่ใช่ โอลี่ ก็จะชอบลืมกดไลค์ ถ้าใช่ลืมกดแชร์ ชอบมากๆเลยนะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
เขากดแล้วกดอีกก็คือยกเลิกดิไอ้โง่
และกดอีก
ไม่อย่ากดแล้วค่ะจะฟังมันก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีไม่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 สวัสดีครั
ฟังฟังฟังก็ฟัง และกดไล
บ
ค์
เออกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ